สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ผมแพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะมาขอรีวิวเหรียญของรัชกาลที่ 9 พระภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน นี่เป็นเหรียญ1 บาทนะครับ นี่ครับดูสิครับใสวิ่งเลยเหรียญ1 บาทนานแล้วนะครับเหรียญนี้ปีพ.ศ. 2525 ครับท่านเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มายับเยินครับเช่นกันครับเนี่ยแต่ตอนนี้มัน เป็นเหรียญที่เก็บเป็นที่ระลึกของ คนที่นักสะสมแล้วล่ะครับแต่ราคานะมีแน่ๆนะครับ ตอนนี้ผมซื้อมา50 บาทครับจากตาแปะคนนั้น เพราะว่า แกมีครับแกก็มาให้ผมเรื่อยๆนี่แหละครับบาง เหรียญแกเห็นผมชอบสะสมแกก็ไม่เอาเงินครับแต่เหรียญนี้ผมเห็นแกเอามาให้ ผมก็เลย ควักเงิน50 บาทให้แกครับดูสิครับขอบเฟืองยังแน่นเปี้ยอยู่เหมือนเดิมนะครับสวยงามอยู่นะครับเนี่ย น่าเก็บสะสมนะครับแบบนี้ ต้องหาครับถ้าเราต้องการครับดูสิครับเมื่อแก เอาไปขัดไปถูไปไถอะไรเนี่ยครับเป็นรอยลายไปหมดเลยครับเนี่ย ประวัติศาสตร์ของท่านจะหายไปหมดแล้วมั้งครับนี่แบบเนี้ย แต่ก็น่าเก็บนะครับเพราะว่า ยังไงมันก็สวยงามอยู่เหมือนเดิมนี่ครับมันหายากมากนะครับ สำหรับผมแล้วเหรียญแบบนี้ มันคงจะไปขายลำบากแล้วละครับแต่ว่าที่ผมจะเก็บไว้คือให้ลูกให้หลานของผม ได้ชมได้ดูนะครับว่า ประวัติศาสตร์ของชาติไทยของเรานั้นมีพระภูมิพลอดุลยเดช คนนี้ องค์นี้อีกองค์หนึ่งครับท่านแล้วก็ เป็นองค์ที่เก่งมากครับในความสามารถในทุกอย่าง ที่ท่านเป็นอยู่นะครับผมก็เลย จะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานของผมดูนะครับแต่ถ้าไปขายจริงๆคงขายไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า มันถูกขัดถูกถูมายับเยินเลยครับดูสิครับยังเห็นเป็นรอยฟิวอยู่เลยที่ถูกขัดถูกถูมานี่นะครับ